หายโยสวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนกันด้วยเนาะวันนี้เราก็อยู่กันที่เกม LINE Rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมเนาะอ่ะโอเคนะครับผมนะ stage วิ่งวิ่งจบเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเรามารับของรางวัลจาก stage วิ่งรับตั๋วกระชงกาชาแล้วมาหาเปิด หา Brown นักรบกันเลยดีกว่านะครับผมถึงแม้ว่าตอนนี้มันยังไม่มีเพิ่มโอกาสก็ตามเถอะ <laughs> แต่ว่าผมอยากได้ไงเออก็มาเปิดหาเลยแล้วกันนะครับผม stage วิ่งจบทั้งทีนะครับผมอืม เดี๋ยวจะเปิดเป็น ไอ ดี หลักแล้วก็ ไอ ดี ที่สองแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมอืมเดี๋ยวขอเปิด แบบว่าแบบว่าเอ่อเปิดแบบแบบว่าตัวกาชาแล้วก็แบ่งกักไว้สักนิดนึงแล้วกันเอออยากจะเก็บไว้เผื่อ collabo เดือนหน้าด้วยนะครับผมเผื่อว่าจะเป็น collabo สุดเจ๋งแล้วก็โหดๆตึงๆมาอีกนะครับผมนะอ่าเพื่อนๆก็จะทำอะไรยังไงแล้วแต่เลยนะผมจะเก็บไว้ยาวๆเลยก็ได้นะครับผมนะสำหรับตัวกาชาจาก stage วิ่งหรือจะแบ่งเปิดกักไว้ก็ได้นะครับผมนะถ้าเพื่อนๆยังอยากจะได้ตัวของ Brown อ่าช้าง Brown นักรบอันนี้อะไรตัวนี้อยู่นะครับผม ก็ เปิดตามล่าตามหาได้นะครับผมนะแบ่งเปิดสักนิดนึงนะครับผมสักครึ่งนึงก็ได้นะครับผมนะผมก็จะแบ่งเปิดเหมือนกันเนาะมาฮะเดี๋ยวมารับเลยกันแล้วกันนะครับผมนะ ไหนดูดิว่าได้ตัวกาชามาสักเท่าไหร่นะครับผม อ่า ผมเปิดเป็นรอบแรก ไอ ดี หลักก็ไม่ได้อะไรเลยนะฮะผมก็ไปแอบเปิดหลังไมค์ด้วยนะเออสักรอบสองรอบอะไรประมาณเนี้ยก็ไม่ได้สักทีนะครับผมนะว่าแต่เน็ตเป็นไรวะ ฮัลโหล ทำไมหมุนนานจัง อ่าเป็นไรเนาะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน นะครับผม นั่นแหละผมก็เปิดไม่ได้นะฮะอืมเซ็งอยู่เหมือนกันแต่ว่าดีหน่อยนะที่ผมก็อย่างน้อยก็เปิด ไอ ดี น่าจะ ไอ ดี ที่ อะไรนะ ไอ ดี สามแล้วก็ ไอ ดี ที่ห้ามั้งที่เปิดได้ นะครับผมนะเน็ตล่มอะไรวะเนี่ย <laughs> ทำไมมันเป็นไรวะ เน็ตก็เล่นได้อยู่เนี่ย อืมสงสัยต้องรีใหม่ไหมเนี่ย ว่าจะมาเปิดสักหน่อยก็ดันเป็นอะไรก็ไม่รู้ เออ ก็ถ้าออกมาก็คือดีนะ ไอ ดี หลักไง ไอ ดี หลักก็จะได้เก่งขึ้นนะครับผมก็ ก็คงอาจจะได้ใช้ แทนตัวของอ่าตัวไหนดีวะ อาจจะได้ใช้แทนตัวของบราสวินก็ได้ไม่ก็แทนตัวของฟิตก็ได้นะครับผมนะเดี๋ยวผมไปรีเน็ตแป๊บหนึ่งนะครับผมให้ตายสิเน็ตเป็นไรก็ไม่รู้ เออโอเคอะผมเข้ามาได้แล้วโอเคมา เดี๋ยวมารับ ruby เลยแล้วกันนะครับผม ruby อันนี้มันก็แจกเพิ่มเติมด้วยนะสำหรับสี่สิบห้าอ่า ruby นะครับผมนะมันแจกรอบนี้เป็นรอบที่สองเนาะรอบแรกก็คือมันตั้งแต่ อ่าตอนเปิดเซิร์ฟปะที่มันแจกนั่นแหละอันนี้มันแจกรอบรอบที่สองนะอีกสี่สิบห้า ruby นะครับผมอ่าเพื่อนๆก็อย่าลืมกดเข้ามารับ login ด้วยกันแล้วกันนะฮะอ่ารับทุกวันเลยนะครับผมวันละห้า ruby แล้วก็สองวันสุดท้ายก็จะเป็นสิบ ruby นะถ้าจะไม่ผิดนะครับผม อ่ารับตัวกาชามาด้วยครับผมอ่า รับไปเลยโอเค ผมรู้สึกว่าจะขี้เกียจกดอย่างนี้ยังเลย มันน่าจะนานไปเนาะ ถ้างั้นผมยังไงดี กดรับหมดเลยดีไหม อืม อ่ะผมกดรับหมดเลยแล้วกันนะ จะได้ไม่เสียเวลานะครับผม โอเคมา จะได้เป็นตัวกาชาเท่าไหร่นะครับผม โอเค เหลืออะไรบ้าง อ๋อ เหลือ อ๋อ อันนี้ผมยังไม่ได้รับหรอเนี่ย <laughs> โอเค ผมรับแป๊บ อาจจะได้เท่าไหร่ ฮึบ สิบเอ็ดใบ โอเค อันนี้จากตัวกาชาจากกิวนะ ลืมรับหรอเนี่ย ซื้อนานแล้วนะ ซื้อตั้งนานแล้ว ประมาณ สองสาม วันกว่าแล้ว อุ้ยได้เก้าสิบเก้าหรอ เอ้ย ให้มันครบแล้วก็ไปเปิดให้มันเหลือห้าสิบดีกว่า อ่า ขอ ขออนุญาตซื้อในส่วนของตัวกาชา อีก <coughs> อ่ะ ขอไป อีกใบนึงแล้วกันนะครับผม อ่า ซื้อตัวกาชาอีกใบนึง ตรงนี้แล้วกัน นี่ ยังไม่ได้ซื้อเลย อันนี้ก็ยังไม่ได้แลกเหมือนกันนะ ร้านค้าอีเวนต์ <laughs> เออ ยังไม่แลกสักอย่างเลย เดี๋ยวขอให้มาแลกกันแล้วกัน เออ ทั้งรูบี้แล้วก็ อ่า ตัวกาชานะครับผม รูบี้เนี่ยผมอยากจะเน้นหาเกียร์นะ เดี๋ยวรอหาเกียร์เดือนหน้าดีกว่า เผื่อจะเป็นเกียร์ที่ดีก็ได้นะครับผม อืม รอบนี้ก็เกียร์ดีอยู่ แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมออกยากเหลือเกิน เปิดไม่ได้เหลือเกิน <laughs> มันไม่ไหวจริงนะฮะ อ่ะมาเดี๋ยวมาเปิดกาชาเลยแล้วกัน มันไม่มีตัวของ อ่า Brown เนาะ ในส่วนของวันนี้ แต่วัน แต่ว่าวันพรุ่งนี้น่าจะมามั้ง ใน ในส่วนของตัวตู้เพิ่มโอกาส Brown นักรบ หรือ Brown ช้างนี่แหละ อาจจะคู่กับ Cony อีกก็ได้นะครับผมนะ ตอนสี่โมงเช้านะครับผม อืม รอดูกันแล้วกัน ผมคิดว่าน่าจะมาอยู่แหละ นะฮะ เออ คงไม่พลาด หรือว่าคงไม่ อ่า ได้รอนานในขนาดนั้นหรอกนะครับผม สำหรับตู้เพิ่มโอกาสเนาะ เพราะว่าตัวเกมมันก็ต้องการขายอยู่แล้ว โอ้โห แต่ผมก็ อ่า อยากที่จะรอเปิดอยู่นะ แต่ว่าไม่เป็นไร ผมอยากจะเปิดหาให้มันได้เร็วที่สุดนะ <laughs> อ่า ก็ลองมาเสี่ยงเปิดแบบนี้ดูนะครับผม ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่เป็นตัวเพิ่มโอกาสตัวของ Brown นักรบจริงๆ แต่ว่าในตู้นี้มันก็ยังมีตัวของ Brown นักรบอยู่นะครับผม Brown ช้างนั่นแหละ มันสามารถที่จะเปิดได้อยู่นะ ถ้าดวงดีพอนะครับผม อันนี้ผมก็เปิดเวลาที่มันผม อ่า ดวงดีประจำนะฮะ ก็ไม่รู้นะว่าจะโชคดีหรือเปล่าในสองวันนี้เปิดรอบนี้นะฮะ แต่ถ้าไม่ได้คลิปนี้อีก เดี๋ยวผมจะมาเปิดอีกสักรอบนึง แลกจากตัวกาชา แลกจากรูบี้ จากอันนี้อยู่ไอร้านค้าอีเวนต์อะ เออ ขอเก็บอะไรนิดๆหน่อยๆอีก แล้วก็มาแลกเพื่อมาเปิดหานี่โดยเฉพาะอีกอยู่ ผมจะเปิดให้มันจนได้นะ อ่า พูดง่ายๆ <laughs> เอาให้มันได้เลยนะ เก่งไม่เก่งขนาดไหนก็เอาไว้ก่อนดีกว่านะครับผม แต่สำหรับผมผมว่าตัวของ Brown มันเก่งอยู่นะ ถือว่าใช้ได้ดีเลยนะครับผม โอ้โห เจสสิก้าแมชี โอ้โห <laughs> เป็นตัวใหม่นะฮะ อื้อหือ มาลุยกันต่อครับผม เปิดไปครับผม หวังว่าจะออกหน่อยแล้วกันนะฮะ เอาฮึบ กดข้ามดู ก็ยังไม่ออกนะ อ่า ก็เปิดถูกตู้อยู่นะ แล้วลองตู้นี้ดีไหมถ้างั้น <laughs> มันไม่ออกอ่ะ ไปลองดูนะครับผม อ่ะสำหรับ อ่า ส่วนตู้ อ่า สิบเอ็ด ปีนะ รู้สึกว่ามีเพื่อนๆคนหนึ่งนะ ก็บอกผมว่ามันไม่มีตัวของอันนี้ปะ อ่า มูลนายอำเภอ แล้วก็คนนี้คนหนูนะครับผม เนี่ย ไอ้ตู้เนี่ย สิบเอ็ด ปีนะครับผม ก็เพื่อนๆคนนึงก็บอกว่างี้ ผมก็ไม่รู้จริงๆนะมันไม่มีจริงเปล่าหรืออะไรไง แต่ผมคิดว่ามันน่าจะควรมีนะ เออ ถ้าไม่มีมัน มัน มันก็ ก็ดูแบบ <laughs> ยังไงเดีย จะหาเอาตัวอื่นเหรอ อืม ก็ ก็ได้อยู่นะ เอาอย่างเช่นดาวินชีอะไรเงี้ยเหรอ อืม แต่ว่าตัว เอฟ สอง ตัวนี้ที่ผมว่าเนี่ย มันน่าจะใช้ดีกว่านะ ถ้าได้ปั้นแม็กแล้วก็มาใช้กับตัวบินเนาะ แต่ถ้าไม่มีจริงก็ ก็คงไม่เป็นไรแหละ ก็ใช้หาตัวอื่นไปก่อนก็ได้นะครับผมนะ แต่ผมจะลองเปิดหาไปเรื่อยๆดูแหละนะว่ามันจะออกไหม มันจะเป็นจริงหรือเปล่า แต่ใน ในนี้อาจจะไม่มี แล้วบางคนอาจจะเปิดได้ก็ได้หรือยังไง อาจจะเปิดไม่ได้ก็ได้ <laughs> อืม อาจจะบั๊กหรือยังไงตู้บั๊กไม่รู้แหละนะครับผม มา ลองดู แล้วก็ขอกดข้ามไปเลยดีไหม พระดำ เกลือนะฮะ อ่ะไม่กดข้ามแล้ว ขอลุ้นเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับผม อืม กะว่าจะมาเปิดก็ไม่ได้เปิดสักทีนะ ตัวสิบเอ็ดปีอะ <laughs> มาเปิดแต่ตู้ของ Brown ก่อนนึบ โอ้โห บ่นเยอะ <laughs> ใบเหลืองเลย <laughs> จมเยอะเหลือเกิน อ่ะ ไปฮะ ถ้าไม่ออกก็ขอ ขอเป็น Cony ก็ได้นะ อย่างน้อยก็ได้ใช้อยู่บ้างแหละมั้งนะครับผม เพราะว่าตัวมันก็มีใช้งานได้ดีอยู่บางจุดอยู่นะครับผม สำหรับตัวของ Cony เนาะ ในส่วนของเดือนนี้นะครับผม Ranger นะ ฮึบ อือหือ ห้าใบสุดท้ายมาลุยกันต่อ สำหรับ ไอ ดี หลักนะครับผม จัดไปฮะ ดูดีว่าจะยังได้อยู่ไหม ได้ทีเถอะขอร้อง มาทีเถอะนะ โอ้โห เอ้า เอ้า เอามาวะ เอามาวะ ห้าใบสุดท้ายดันมาเป็นมูลนะฮะ ถือว่าก็ออก ถือว่าก็เพิ่มโอกาสจริงนะครับผม แต่ไม่ ไม่ ไม่มี Brown ให้ <laughs> นะ แต่ก็อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับผม ลองอีกสักรอบนึงไหมเผื่อจะเป็น Brown มา อ่ะ ลองอีกสักรอบนึงแล้วกันนะครับผม ถ้าเป็น Brown มาถือว่าเป็นความที่โชคดีของผมเนาะที่บังเอิญเปิดได้นะฮะ จัดไปฮะ ขอ ขอไม่กดข้ามนะ ขอลุ้นสักหน่อยแล้วกันเพื่อนๆ อ่ะก็ ให้กำลังใจผมหน่อยฮะ อ่า ค่อยๆไป ค่อยๆไปครับผม จังหวะนี้ยังไง ฮึบ Brown ไม่ไม่ Brown ว่ะ โอเค สรุปก็อย่างน้อยก็ได้ออกตัวของ MOON นะเนาะ <laughs> ใช่ไหม คนนี้ผมได้ยังวะ เดี๋ยวผมขอขออนุญาตไปดูนะ อ่า น่าจะยังไม่ได้มั้ง จำไม่ได้เหมือนกัน ผมก็ไปเปิดบ้าง ไม่เปิดบ้างนั่นแหละนะครับผม อ่า หมุนเยอะจังแฮะ โอเคมาแล้ว อ๋อ คนนี้ผมได้แล้วนี่ นี่ไง เออ ถ้างั้นเดี๋ยว ที่อาจจะได้ปั้นมาเล่นใช้ แล้วก็เล่นให้ดูไหมหรือยังไงเลย อ่ะ เดี๋ยวค่อยคิดดูอีกทีแล้วกันนะครับผม สรุปผมได้ตัวคู่รองเนี่ย ได้มาหมดแล้ว เหลือแต่หา Brown เดี๋ยว Brown ผมจะหาใหม่ให้มันได้ละไอดีหลักนะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะเพื่อนๆ ไอดีหลักต้องเกิดนะฮะ ต้องมานะครับผม Brown นะฮะ เออ เพราะว่ามีในส่วนของตัวกาชาเนี่ยยังหาได้อีกเยอะอยู่นะครับผม แล้วก็รูบี้ด้วยเนาะ แต่ว่ารูบี้เนี่ยผมก็นั่นแหละนะ ก็อยากจะเอาไปเปิดหาเกียร์โคโรโบดีกว่านะครับผม เผื่อมันจะออกง่ายนะครับผม ที่จริงก็ออกยากทุกรอบทุกรอบแหละ สำหรับสำหรับทุกไอดีของผม อ่ะก็ไม่เป็นไร เอาใจช่วยครับผม อืม ออกให้มันได้แล้วกันนะฮะ อ่ะเพื่อนๆก็เหมือนกันนะ เออ ขอให้ไม่เกลือแล้วกันนะครับผม สำหรับรอบนี้ด้วย แล้วก็โคโรโบเดือนหน้าด้วยแล้วกันนะครับผมนะ สำหรับ โอ้ย ทั้งเกียร์แล้วก็ Ranger เลยนะ <laughs> อย่างน้อยผมก็รอบนี้ก็ อาจจะไม่ได้ Brown ก็ได้ แต่อย่างน้อยก็ได้เล่น Cony ละ <laughs> คิดในแง่ดีเหลือเกิน อ่ะ เดี๋ยวไปเปิด ไอ ดี ถัดไปก็แล้วกันนะครับ ไอเดี๋ยวก่อนที่จะไปเปิดเดี๋ยวขอเนี่ยขออนุญาตรับนี้ก่อน เผื่อลืมเผื่อลืม ผมยิ่งเป็นคนที่ลืมง่ายอยู่นะฮะ อ่า ไอดีหลักผมเติมการ์ด Ranger อยู่นะครับผม โอเค ได้มาเพิ่มเติมเป็นสามตัวกาชานะ เห็นไหมผมหาตัวกาชาได้ตรงเนี้ยเยอะด้วยนะ โอเค ยังไม่พลาดเลย โอเค มา เดี๋ยวไปเปิด ไอ ดี ที่สองเลยดีกว่านะครับ โอเค มาครับผม มาฮะ เดี๋ยวเรามาต่อ ไอ ดี สองนะฮะ ดูซิว่าจะเป็นไง เกลือเหมือนเดิมไหม หรือจะออกอะไรยังไง ตัวของตัวของคู่รอง Cony แล้วก็ MOON <laughs> เอ่อ ตอนนี้ผมน่าจะได้ละมั้ง Cony หรือว่าตัวคอมมูนวะ จำไม่ได้ หรือว่ายังไม่ได้วะ เดี๋ยวขออนุญาตดูแป๊บนึงก่อน ก็เปิดมีแบบว่าเปิดแบบแอบแอบเปิดด้วยอะ <laughs> นะครับผม ผมก็จำไม่ได้นะว่าผมเปิดได้กี่ ไอ ดี แล้ว แต่ที่เนี่ยคือผมเปิดได้แล้วแหละนะฮะสำหรับตัวของ Cony นะครับผม อ๋อ ไอ ดี ไอ ดี สองยังไม่มี แสดงว่ายังไม่ได้สักตัวนะครับผมนะ มา เดี๋ยวมาหาเลยกันแล้วกันนะสำหรับตัวของทั้ง Brown แล้วก็ Cony นะครับผมนะ ส่วนพวกนี้ก็น่าจะมาตู้เพิ่มเรทแหละนะสำหรับตัวของ Brown นักรบหรือ Brown ช้างนะครับผม อืม น่าจะมา ส่วนวันนี้ก็เดี๋ยวเปิดตัวเป็น อ่า เดี๋ยวเปิดเป็นตู้นี้ละก่อนแล้วกันนะฮะ อ่า แต่ก็มีสิทธิ์อาจจะได้ Brown ก็ได้ ดูที่ว่าจะได้มีสิทธิ์บ้างไหม <laughs> เออ เอ้ย ได้แค่นี้เองเหรอนะ ตัวกาชาได้น้อยมากเลย อ่า เดี๋ยวไปซื้อเพิ่มเติมให้มันเป็นหกสิบห้าแล้วกันนะครับผม โอเคไหนดูดิ อ่ะหมุนเยอะหน่อยก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม ไม่รู้ว่าเป็นไรนะ เน็ตแต่ว่าเน็ตผมก็ปกติอยู่นะ เล่นได้เล่นปื๊ดอยู่ แต่ไม่รู้ว่าเป็นหาอะไรนะ <laughs> เออ น่าจะเป็นที่เกมมั้งผมว่าน่าจะเป็นที่เกมแหละนะครับผม อ่ะซื้อไปเลยแล้วกันนะครับผม อ่าให้มันครบเป็นหกสิบห้าเดี๋ยวผมก็จะเปิดให้มันเหลือสักประมาณสัก อ่าสามสิบ หรือว่ายี่สิบดี เปิดไว้เหลือสักยี่สิบแล้วกัน แล้วก็ไอตัวกาชานั่นนะผมซื้อ เอ่อแลกจากไอเนี้ยนะไออีเวนต์เนี่ย อาจจะแลกมาแล้วก็เก็บไว้หรืออาจจะแบ่งกักไว้สักนิดนึงเออเปิดสักนิดนึงแล้วก็กักไว้ก็ได้อะเดี๋ยวค่อยคิดดูอีกทีแล้วกันนะ แต่ว่าที่เนี่ยผมอยากเปิดให้มันได้นะครับผมนะสำหรับตัวของ เอ่อ Cony ไม่ใช่ดิเออ Brown ดิเจ้าทำไม Cony <laughs> เราเอาต้องเราต้องเอาอันนี้ให้ได้นะครับผม เอ้าแต่ไงตัวกาชาตัวนี้ผมก็ยังไม่ได้รับ โอ้ผมลืมรับแทบจะทุกไอดีเลยไหมเนี่ย เอ้าเปิดไป โอ้โห ได้แค่สิบอ่ะโอเค ก็น่าจะเพิ่มมาเป็นเจ็ดสิบป่ะ เจ็ดสิบห้าโอเค มาเจ็ดสิบห้าก็โอ้ได้เปิดเยอะอยู่นะเนี่ยโอเค ก็หวังว่าจะออกหน่อยแล้วกันนะ Brown เอ้ย อยากได้มากๆเลย ขอ step แรกกดข้ามไปเลยปุ๊บ อือหือ ถือว่าก็อ่ะออกเป็น ตัวแปดดาวก็อ่ะสวยอยู่แหละ เผื่อจะมีดวงมีโชค ในส่วนของการเปิดรอบที่สองได้เลยก็ได้ โอ้โห ไม่ฟุกออกเลยแฮะ อือหือ หรือว่าต้องไปเปิดตอนช่วงบ่ายเหมือนเดิมวะ แต่ว่าช่วงเช้าปกติผมก็ได้อยู่บ้างอยู่นะ ก็โชคดีอยู่นะ ช่วงประมาณสี่โมงหรือห้าโมงอะไรประมาณเนี้ย ห้าโมงเช้า อืม หรือว่าจะไปเปิดตอนบ่ายสอง <laughs> บ่ายโมงดี เออ เปิดเวลาไหนผมก็ น่าจะเกลือเหมือนเดิมแล้วมั้งเนี่ย อือหือ มาลองเปิดตู้ไม่เพิ่มเรทดูสักรอบนี้ สักรอบสองรอบเผื่อจะ จั่วติดนะฮะ แล้วก็ลองกดข้ามดู โอ้ยตกใจ <laughs> เห็นเป็น Brown โอ้ย อ่ะ Brown ซุดนะ Brown ซุดนะ เออ ตอนนี้ก็ใจแทบจะซุดแล้ว มา ขอไม่กดข้ามแล้วกันนะ เมื่อกี้มันตกใจเงิน อื้อหือ นึกว่าจะออกพระดามมาแล้ว ถ้าออกมาเมื่อกี้คือ โอ้โห เวลี่กู๊ดเลยนะฮะ มา ผมรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยออกนะ เดี๋ยวมาเปิดเป็นตู้เพิ่มเรทแล้วกันนะครับผม เผื่อมันจะเพิ่มเพิ่มเรทในส่วนของตัวของ Brown ด้วย เออ ถึงแม้ว่ามันจะไม่อยู่หน้าตู้ก็ตามแต่ Brown นะ <laughs> เออ มีแค่ Cony แล้วก็โมนนะฮะ โอเค มา ลุยกันต่อยาวๆเรื่อยๆครับผม ค่อยๆไปค่อยๆไปฮะ ปึ๊บ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมหน่อยละกันนะ อย่าเพิ่งกดข้ามไปกดกอไปตอนที่ผมเปิดได้นะฮะ อืม หรือว่าตอนเกลือ <laughs> ไม่รู้ เออ ดูไปก่อนฮะ ยังไง ก็ขอให้ได้กันแล้วกัน เอาฮึบ อือหือ นี่แม่ ทำไมมันไม่ได้ ฮะ นี่แน่ บ่นเยอะ โอ้โห ให้ใบเหลืองมาเลย อืม เพื่อนเพื่อนเป็นแบบนี้ไหมโอ้โหแมวกว่า เป็นแบบนี้ไหมเพื่อนๆโหเกลือเหลือเกินนะครับผมแหม อ่ะ ไปดูกันต่อ อืมถ้าไม่ได้เดี๋ยวคิดว่าอยากจะเปิดอีกสักทีสองทีอยู่แหละนะครับผม สำหรับตัวของ ไอ ดี ที่สองนะฮะแต่ถ้าได้รอบนี้เลยก็ขอไม่เปิดโอ้โหมันซันลี่อ่ะอือหือ ยังไงดีอ่ะมันไม่ออกว่ะมา รอบหนึ่ง จัดไป ไหวฮะยังไง ขอไม่เกลือได้ไหมโอ้โห ไม่อยากเกลือเลยโอ้โหตกใจอีกแล้วมันจะเป็น Brown อีกแล้วอ่ะมันกวนอันนี้เราหรือเปล่าเนี่ย Brown อยู่แต่มันไม่ใช่ Brown โอ้โหนักรบอ่ะ มันเป็น Brown ซูด อ่ะ รอบสุดท้าย ส่วนรูบี้ เดี๋ยวค่อยเปิดหาแล้วกัน โอ้โหยิบร้อย รูบี้เดี๋ยวค่อยมาเปิดหาสักรอบหนึ่งแล้วก็ตัวกระชาคิดว่าคงจะมาเปิดหาอีกรอบหนึ่งแหละแล้วก็เก็บไว้เปิดคอลโบเดือนหน้าแล้วกันนะครับผมผมจะ เปิดให้มันได้แล้วกันสำหรับตัว Brown เพราะว่าอยากอยากจะ อยากจะอยากจะแบบว่าอยากได้จริงอ่ะอยากจะโหดขึ้นจริงอ่ะนะครับผมผมว่ามันเป็นตัวที่ก็ค่อนข้างที่จะเก่งใช้ได้ดีอยู่นะเออโหดอยู่ผมว่าสำหรับผมคือโหดเลยนะครับผมอืมมันแบบยังไงอ่ะ ถ้ามีเกียร์ดีๆอ่ะยังไงก็ตึงแน่นอนนะสำหรับตัวของ Brown นะครับผมคือโหดแน่นอนนะไอดีของเราอ่ะถ้ามีเกียร์ดีแล้วก็มีตัวของ Brown อ่ะนะครับผมอืมก็เหมือนกับบอสมืดนี่แหละนะฮะที่เปิดได้อะไรเงี้ยก็คือเก่งขึ้นแน่นอนนะครับผมอืมเพราะว่ามันเป็นตัว อ่าค่อนข้างที่จะโหดเลยโกงเลยแหละนะครับผมเป็นตัว meta สำหรับปัจจุบันนี้เลยนะครับผมนะสำหรับตัวพวกประมาณนี้นะครับผม combo ก็เหมือนกันนะ combo ในส่วนของ combo อ่าแร่เนิร์ดนะครับผมนี่นะปวดแร่นะครับผมแร่ธาตุให้มัน อ่าหนืดลงเออหนืดขึ้นนะครับผมสำหรับทีมฝ่ายตรงข้ามอะไรวะเนี่ยก็ป่วนได้โหดตึงจริงๆนะครับผมนะอ่ะเพื่อนๆก็ไปเปิดกาชากันอะไรยังไงนะครับผมได้กันบ้างไหมหรือเกลือเหมือนผมสำหรับคลิปนี้ เออ เกลือเหมือนผมคลิปนี้จริงๆก็เอาใจช่วยครับผมสู้ๆอืมมันต้องเปิดได้แหละนะผมก็จะเปิดหาจนถึงอ่าวินาทีสุดท้ายเหมือนกันนะครับผม ต้องเอาให้ได้เพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเก่งจริงนะครับผมถ้าไม่มีถ้าไม่ได้จริงก็ไปรอลุ้นในส่วนของรอบหน้าก็ได้นะครับผมช่วงอะไรนะไอ้ธาตุยอดนิยมปะนั่นแหละนะครับผมเราเปิดตอนนั้นได้อีกก็ได้นะครับผมสำหรับตัวของ Brown นะครับหรือไม่ก็อาจจะมาปุ๊บเป็นแสงมืดเก่าทันทีเลยก็ได้นะครับผมเพราะว่าตัวของมันก็ค่อนข้างที่น่าจะขายได้ ดีอยู่นะผมสำหรับตัวของ Brown ช้างนะเพราะว่ามันก็โหดจริงใช้งานได้ดีจริงนะผมถ้ามีเกมดีๆนี่ยิ่งโหดขึ้นแน่นอนเลยนะผมสำหรับ ไอ ดี ของเพื่อนๆนะครับผมนะ อ่ะก็อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการเปิดกาชาคลิปนี้นะครับผมก็รู้สึกว่า เค็มปีเหลือเกินนะฮะ <laughs> เกลือเหลือเกินแต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็มีการเปิดได้ตัวของคู่รองอยู่บ้างนะครับผมสำหรับตัวของ MOON แล้วก็ Cony นะครับผมนะที่เปิดได้นะฮะก็อาจจะปั้นแม็กมาใช้ก็ได้นะผมสำหรับ Cony นะสำหรับ MOON ก็อาจจะไม่ได้ปั้นแม็กหรอกแต่ว่าอาจจะลองใช้ดูก็ได้นะครับผมว่าจะเป็นอะไรไงมันใช้ดีไหมผมคิดว่าก็น่าจะก้ำกึ่งนะ <laughs> สำหรับตัวของ MOON นะครับผมแต่ว่า Cony น่าจะใช้น่าจะใช้งานได้ดีแหละนะครับผมเพราะว่ามันมี ในส่วนของ อะไรนะทะลุอมตะปะนั่นแหละน่าจะใช่นะครับผมนะก็ ประมาณนี้เลยเนาะอืมนะผมสำหรับตัวของ Cony นะฮะ อ่ะเพื่อนๆก็คิดเห็นกันอะไรคิดเห็นกันอะไรยังไงนะครับผมสำหรับตัวของ Brown นะครับผมตัวอ่าในของตู้กาชานี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็อ่าในส่วนของสิบเอ็ดปีรอบนี้เป็นอะไรยังไงครับผมมันดีไหมหรือเกลือขนาดไหนอ่ะมาพูดคุยกันได้นะครับผมมาขิงกันก็ได้นะสำหรับ ตู้กาชาครับผมตัวของ Brown นะเปิดนั่นนี่นู่นห้าบงห้าใบได้หรือว่าไม่เกลืออะไรเงี้ยเออก็มาขิงกันได้หรือว่าจะมาท้อแท้กันด้วยกันก็ได้นะให้กำลังใจกันก็ได้นะครับผมแบบเศร้าเออเปิดไป สองพันบี้อะไรเงี้ยไม่ได้ อ่ะมาพูดคุยกันได้นะครับผมนะผมรอเพื่อนๆอ่ามาพูดคุยกันอยู่นะครับผมผมรอเพื่อนอ่ารออ่านคอมเมนต์เพื่อนคอมเมนต์จากเพื่อนๆอยู่นะฮะพอดีอยากจะอ่านนะเหงาเหลือเกินนะฮะ <laughs> โอเคพอแล้วไปดีกว่า จะหาว่าพูดอะไรเยอะแยะเออน่ารำคาญใช่ไหม <laughs> อ่ะโอเคหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้คอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับและที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของผมก่อนใครนั่นเองสำหรับคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีครับแล้วไว้กันเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
Following the light that sets me.